อ่ะสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่ 4 คันนะรีวิวแบบ flash sale รู้เร็วขายเร็วนะ คลิปเดียวรู้หมดพร้อมซื้อนะ S1000 RR ปี 2014 แต่งเต็มลำนะฮะ Z900 Special Edition หรือตัว SE แต่งเต็มลำเหมือนกันนะ CBR 650 F LED ปี 2018 นะครับ และคันสุดท้าย Z650 นะปี 2017 ไล่กันที่คันแรก S1000 RR แต่งอะไรบ้าง ชิวหน้าแต่งคาร์บอนรอบคันนะไม่ว่าจะเป็นครอบเฟรม อกล่าง ชุดท้ายคาร์บอนไอ้บังโคลนหน้าบังโคลนหลังนะยางลอตโซ่ 3 แล้วก็จุดเด่นของคันนี้เลยก็คือล้อมาเชส M10 นะมาพร้อมจานแต่ง Brembo ปั๊มบนโบ คลัตช์แต่งนะไมล์คันนี้อยู่กันที่ 25,000 โลนะฮะ 25,800 โล ฟังเสียงครับ slip-on ไทเทเนียมไป Akrapovic จบสมบูรณ์พร้อมใช้แน่นอนนะเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะ ล่าสุดก็ ไปออกอะไรมานะ ล่าสุด GTR R35 โอ้โหนะก็ดูแล้วกัน คนรวยใช้รถ ไม่ต้องห่วงนะฮะ quickshift โรงงานนะ รถไม่โดน ไม่ชนไม่ล้ม 429,000 บาท คันต่อไป Z900 SE นะ กันสะบัดตัวท็อป Hyper Pro ไมล์ 7,600 โล ชิวหน้าแต่ง ท่อ full ไทเทเนียมนะปลาย AR ไทเทเนียมทั้งเส้นนะรถไม่ชนไม่ล้มคันนี้ ตูดมดอยู่นะท้ายสั้นมีนะฮะฟังเสียงครับ สภาพนางฟ้าไร้ที่ติแบบนี้นะฮะต้องสู้ราคาถึงจะได้มานะซื้อมาแพงหน่อย ก็ขายตามนั้นแล้วกัน ผมไม่ได้บวกเยอะอยู่แล้ว รู้ๆกันอยู่นะ 229,000 บาทเท่านั้นนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคันที่ 3 CBR 650F LED ปี 2018 นะ มาพร้อม slip-on ปลาย SC นะฮะ ชิวหน้าแต่ง กาดหม้อน้ำ ตัวรถโดยรวมถือว่าสวยจบพร้อมใช้งาน นะโซ่สเตอร์ได้ ล้อสีทองแล้วนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 26,000 โลนะ เฮ้ยลั่นเว้ย นะโอเค 189,000 บาทราคาเดิมไม่ได้ขึ้นนะคันต่อสุดท้ายแล้วคันสุดท้ายไม่ได้คันต่อไปแล้วคันสุดท้ายแล้ว Z650 ABS ปี 2017 โครงเขียว นะตัวรถสีดำแฟริ่งดำมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อยนะเจ้าของคันนี้เน้นเดิมท่อไม่ลั่น นะ กาดหม้อน้ำ crash bar K2 ยางได้ ท้ายสั้น โซ่สเตอร์ได้ นะตัวรถถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะครับกุญแจ2ดอก ไมล์คันนี้อยู่ที่ 24,000 โลฟังเสียงฮะ โอ้โห นิ่มๆนะนิ่มๆ นะโอเค 139,000 บาทนะ 139,000 บาทไล่ราคาอีกครั้งหนึ่ง Z650 139,000 CBR ปี 18 189,000 Z900 SE นางฟ้าแต่งเต็มลำแบบนี้ 229,000 บาทและคันสุดท้าย S1000 RR ปี 2014 นะ Sport Full Fairing Carbon นะ 429,000 บาทสนใจเบอร์โทรศัพท์ 062 835 2742 ไปก่อนสวัสดีครับ